แอวบ้านต้องเมือง
สุขสบายดีพี่น้องต่างหลาย
สบายดีพี่น้องทั้งหลาย
ข่อยปิดอ่อนเขียว
ข่อยปิ้นไอ้สมบูรณ์
อ่าต่างวันนี้ไปเนี่ยนะตู้ข่อยที่ต่างตบอันขาวแอวบ้านต้องเมือง
ใจเหินแล้วนี่แอลข้าวแอลบ้านต้องเมืองเฮานี่เนาะเอ่ออีเหลมีข้าวดินข้าวโมน
หลายจะหลายอย่าง
เออหลายเจอหลายอย่างอันที่นักมันนี่เฮาว่าเป็นนั้นเอ่อกำคับไตเฮาเนี่ยเนาะ
เพกเต็มกำคับสมัยใหม่อ่ะสมัยเก่าก็ได้อยู่
ใจใจใจ อืม
ซึ่งขึ้นการดิ่นการมนเพกเต็มมาเอ่อภาษาไต้เฮาบ้านเมืองไต้เฮามีกุลอันมีนำหัวหน้าจางอ่ะมีพยาปัญญาปิ้นลงปิ้นลายแล้วเฮาได้เสาะหาแอวไปต้องจูตีจูแหง
ใจเหินใจเหิน ใจใจ ใจเหินและมื้อนี้วันนี้เนาะเฮาไหลขอเชิญเอาเป็นไผอะ
อายจะได้
ไอ้ใจใต้
สวัสดีพี่น้อง
แค่ไปแอวตรงหน้านะกะ
สวัสดี
เออแล้วก็ว่าถึง
และมื้อนี้เฮาว่าอาจจะใต้เนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันกุนเอ่อกุนฮู้กุนอันลัก
คนรัก อยากเลยแล้ว
กุนเออใจใจ
หมอดินหมอแอวหมออยู่หมอกิน
เปื้อว่า เปื้อว่ามันก็เป็นขนานเนาะมา
อันนี้ไม่ใช่ขนาดดอกขนาดได้เนอะขนาดนี่มีพยาปัญญาเตะ
ใจเห็นใจเห็น
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้ใครถามนี่ไอ้ใจไต้นี่เป็นทั้งเป็นชื่อว่าไอ้ใจไต้และชื่อเตนี่ชื่อสังเต
ๆอืม
ชื่อเตนี่ว่าชื่อขนานเงิน เป็นขนาน
อ๋อเป็นขนาน
เออผู้
เออ
กะ
ผู้หูกันหูกับไอ้ใจไตอ่ะ
แต่ว่า
เออ
เออมาใส่ชื่อไอ้ใจไตเป็นสังอ่าเราซื้อคำเงิน มาตั้ง
อืม
มาตั้งหื้อมาตั้งใส่ชื่อแล้วใส่
ต่างซื้อเหอะ
ไอ้ใจไตนี่มันไปกว้างพองเออตั้งหน้าตั้งตาไตพอง
อ๋อก็ใจอยู่
อ๋อ เออ แล้วนี่มีข่าวสังแถมมันเพราะว่าจะไต้นี่เฮาหันทางอะไรจ้ะ
อืม
เมื่อออนนี่ซะข่าวอันไผยิน
โอ้พยิงพยิงหูจักไอ้ใจไตนี่ข่อยหูจักไอ้ใจไตนี่บ่ใจว่ามาปิดกุนครับหรือหูจักเกินอันหันนั่นสามันอัด
เออ
ผีเสียงเตียนมันก็เข้าเอาเข้าหอกอะเข้าเขาลอเฮอะดีดีดินดีโคอาล่ะคือนั้นเฮ็ดซึละปิ้นป๊อดปิ้นป๊อดแล้วคือมาเพเป็นกำไตเฮาเนี่ยใครหูกันเฮ็ดซึละตั้งไปเฮ็ดเข้าการมันอี
ข่าวเลาะเฮะมื้อนี้เนาะ เออ
เออข้อยตั้งแต่มาเฮ็ดไผยินนี่ตั้งแต่ สองพันเอ่อสิบหก
สิบหก
เอ่อสองพันสิบหกมาเฮ็ดไผยิน
อ๋อสองพันแปดสิบหก
อืม
อืม
ชื่อว่าไผยินสิว
อืม
อันนั้นมันมีย้อนเจียนว่าอันนึง
อืม
เอ่อในมันหันมันมีสือพิษหน่อยหลายๆ
อ๋อ
อืม
เอ่ออันเปิดบ่เฮ็ดออกมาอันยามอันเปิดก็ลังไปเด้แล้วก็ ภากำภาษาไหนก็มีเ
อ๋
ไตเฮา
ฮ็ดเข้าไป
อ
ไตเฮามีเตอกะ
เออแล้วกำไตมีโอ้อันนี้มาหลินกำไตเราต้องดีเ
อืมอืม
อืม
อืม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 
ออ เออตัวเดียวมาเฮ็ดอ้อนเปิ้นเนี่ยมาหลินกำไตนี่มาปล่อยนี่
อืม
โอ้ก็เปิ้นก็หุ้มฟังกันเด้เปิ้น
อืม
อืม
มันมีสิเตอจากกำไต
ใจอ่ะใจอ่ะ
ใจเออใจเออ
เฮาน่ะ
ใครก็ใครหันใครตอง
เออ แล้วก็มาเผยใส่เธอได้ปล่อยไปนี่วันหนึ่งมีไว้สองห้อยหมื่นปลาย
ปูฝังเหลียงอ่ะ
เออบ่ฟังแล้ว
อันเปิ้นติ๊กต้องนะ
เออ
อ๋อ
ซอยหมื่นเหมือนซอยหมื่นปอกมันเหมือนเพิ่นบ่ใจสองร้อยหมื่นกุนน่ะมาสอง
อืม
เออเออ
หมื่นปอก
อืมอืม
เออเออเออ
ตองไปตองมา
เออก่อเลี้ยวแล้วเหมือนแต่ต้องหลายหอยหลายสิบปอกก็มันมีแล้วมา
ลึบไปลึบมา เออ
เออเออใจอยู่
อ่า
และอัน อันเฮ็ดอันไผยิงเสียวนี่เฮ็ดได้กี่ปี
เออเฮ็ดมานี่ ไอ้ไหลก็สองปีหนึงว่าสองปีห
สองปีเ
สองปี
นึงเออ
ออละ
หนึ่งอะ
อันซุ้มใจเหลือเปิ้นน่ะไอ้ปีได้ต้องอันไหนแหละอันเฮาต้องแลมันน่ะโคตรดีโคก็ดีโคขึ้นซื้อได้ดีมาน่ะอันเปิ้นต้องหลายเหลือเปิ้นน่ะ
ไอ้ ไอ้ปีนี้ได้หันอยู่แต่ว่า
หัดเอกว่าหันแน่ฮู้จักมันก็
ก็สลดสลัดสลดสลัดสวาไปสวาปอกมา
เออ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 ใจเลยแหละ อันเจ้ามันดิเจ้ามันว่าดอกแหละ
<laughs> และอัน เอออันนี้จือเต้ๆนี่มี
เออ
อันอันเปิ้นต้องหลายตึกแลอันเจ้ามันว่าอ่าอันนี้เฮ็ดได้ดีเดะปากได้ดีเดะมานะ
เอออันนั้นก็บ่ค่อยลืมเลยหลายในเฮ็ดเนี่ยตัวเดียวเฮ็ดมาหลายแล้วอันซื้อได้ไว้อีน้อยหนึงนี่มีก็อันเฮ็ดเจ้าชิงสือขายจิ้นหมูเนี่ย
อ๋อ อืม
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้พี่ต้องละไอ้พี่ได้ต้องละ
เออใจเหินอันข่าวอันเจ้าชิงสืออัน
หอ
หอเออใจเหินแลนลิงลิงฉีกะอันนั้นนี่ และยิบผ้าขายหมูแน่
เออเออ
หาจินหมูอ่ะ
เออเออเออใจเหินใจเหิน
ขายจิ้นหมู
แล้วกำไตดิไอ้พี่ได้หันนะ
เออ กำไตนี่เต้นไหนหันอีน้อยนึงแล้ว
หัน ซื้อได้กะ
มันจืนได้เออจืนได้แล้วเลี้ยวเอาอะไรฟังเลย
เออ อันนี้ใครหัน <laughs> ใครหันมาปะยาตั้งหลายต้องปัดน้อยเนาะอันเปิ้นหักคุ้มอะไรเปิ้นใครต้องนะ
เออ อันข้าวเขานี่เจ้าชิงสือขายจิ้นหมูเถอะนะปกมันนี่แล่นมาหา
อืมอืม
เออ
อืม
แล่นมาหาเนี่ย นี่เฮาก็เผยใส่ไอ้หลง
อืม
อืม
สัง มีมึงแล่นจอมเปิ้นแน่ เอาใจกะ ไผขึ้นมีใจใหญ่ใจลง ต่อควายเลยขึ้นมาเกี่ยวเมกูว่า
เออเออเออ
แล้วแล้วมันกินยามันมันต้องหยิบอันใช้เหล่าคงจิ้วไว้มันนะ
อ่ารอ
อืมอืม
แล้วก็เอาปลาเออหยิบฝาปลาตกตึงก็มันก็แลนเอาไว้มัน
ให้อันนะดีโค
อ๋อจะสึกเขาป๊อตเขาปิดมันนี่แล้วมาเนาะ
อ๋อ
เออเออ
เออ
เป็นปัดน้อยเป็นปัดน้อย
มัน ปอดปอดหน่อยปอดหน่อยมันก็มีก็สาวสามสิบเมียวมันนี่
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
อ๋อ แต่เฮ็ดได้มันก็สองปีหนึงนะ
เออเฮ็ดได้ก็สองปีหนึง
และตึงสองปีนี่เนี่ยอืม เอ่อเปิ้นต้องเปิ้นเตียกไปเตียกมาแล้วต้องมานี่มีกี่หอยอะกี่ปั้นนะ
เอออันว่าเชียบจ้าป้องก็กันก็แม่ประมาณมีก็สองพันหมื่นปอก
โอ
นี่มันมีอยู่สองพันหมื่นปอก
้ อาลาเตกันเนี่ยเนี่ย
อะไรเลยเฮาอะ
เขาเขาขับมาถึงโจเรื่องสองปันหมุนหอดเตือน
และ มี
เปิดแถว
เฮ็ดได้
เปิดแถวในปอดนี่ก็โปรฝังแหลมมาฮอดถึงสังก็หอยหมุนขึ้นเนื้อซ้ำ
โอ้ อะไรกันนี่ก็เป็นอันต่างดีเฮาแถมซั่น
หอยหมุนขึ้นหอยหมุนปอก
ใจใจใจ
นี่ได้ทำเฮียนนังอาจจะได้
และใครถามต้องเนาะเขาว่า
อืม
อันปูฝาเหลียงและลายมองอีนี่เมื่อยามอันนี้มีมี
อันนี้นี่นี่
อันเงินเขาอ่ะ
ยามมันผู้หูเตอ
ยังหาพูดเด้อ
อ๋อ
เออยามมันผู้หู
และยังน่าจะหัว
เออแล้วก็สามารถเจ้าหูมันนี่ก็อันไป อีไปก่อเสียงใต้ลือบงหนึง
อ๋อ
อ๋อเออ
ก็เลื่อนหนึงว่า
อืม
อืม
เออเปิดขึ้นเฮ็ดเอาเงินเฮ็ดสไลเงินอยู่ในหั่นมันมีริ้วแหลงเผยป้อง
อืมอืม อ๋ออันนี้ไปห้ามเฮียนที่เปิ้นเนาะมา
เออไปหาเฮ็ดที่เปิ้น
อ๋อ
เออเออเดีย
เดี๋ยว
เออแล้วก็หาเฮ็ดไหลก็เลื่อนไปนึงก็ตัวเดียวปอกมา
อืม
อืม
มาตั้งไหม
อืม
อืม
อ๋อ
มาตั้งว่าอายใจใต้เวยชินกงจงเขานั่นน่ะ
เออเออ
เออ
เออ
แล้วก็ตั้งเกาขึ้นอันแปลงใหม่ขึ้นนะมาอัน
เออต่างเก่าก็มาแป้งไหมเพิ่นหาจอนเยอันเสือไปซื้อเสือไปไหม
เออเครื่องโค
อืมอืมอ๋ออันเผยยินจ้ะเนี่ย
เออ
เครื่องโคอัน
เออไปยินซะนี่
อ๋อเออ
แล้วเพิ่นเผยเขินมาเถินแล้วเพิ่นนั่ง เออประจางดีเตอ
อืม
เพิ่นยังมีไปแต่สุดท้ายปีอุ่นค่ำกะ
อืมอืมอืม
เออเออเออ
ห้องไปเผยชินได้ สิบห้าวันกันก็ยามมัน
โอ้
อ๋อเออเออ
เออเพิ่นอันแต่งก็เพิ่นเผยยินก็นำฮูเพิ่นไหลหันมาพ้อง
อืม
อืมทำเฮียนเนี่ยไม่อ่ะ
แล้วก็มาเผยเผยเผยมานี่พวกไหล สามสี่ปี
อืมอืม
อืม
สามสี่ปีถึงมันยามอันได้เงินอยู่
เหนือเงินล่ะ
เออ
อืม
ไล่อยู่ฟังกะ
เออก็ยังแค้นอยู่
ก็ไหลบ่กินเลย
ก็เลยบ่กินเลย
เออเออก็ดีเห็นแล้วพี่เขาก็เลยฮู้ว่าไอ้ใจใต้ไอ้ใจใต้เนาะมื้อยามอันนี้เฮาก็หน้านี่มันคือแหละหันและ
อืม อืม
ถามอยู่ไปที่ไหนก็เอ้ไอ้ใจใต้เป็นคนบ้านไหนจ้าได้อะ
ใจอะ
เปิ้นก็บ่ฮู้เปิ้นว่าไอ้ใจใต้นี่เป็นคนไปนอกหือนั่นนี่
<laughs>
คนที่ไหนหือนี่เปิ้นก็
เพิ่นต่างประเทศนะ
เออเปิ้นก็อู้อันมันอีอยู่เนาะแต่ว่า
อืม
ไปหลังมาเฮาจึงฮู้ว่าอ๋อไอ้ใจใต้เป็นอัน
คนบ้านไหนเตะ
คนบ้านนางกะ
บ้านนางนะ
เออบ้านนางแล้วขึ้นเป็นนั้นเป็นขนานเนาะมาเมื่ออันนี้เป็นผ้าเป็นทั้งเอ่อเป็นตู้ซิกออกมาเขาปตีแหละเออเปิ้นนำฮู้เปิ้นหลายนี่เนาะ
เอ อ เป็นของนาง อืม แจะแจะ
เป็นก็เป็นเป็นขนานนำมาอะไรออกมา
เป็นขานานเตะอันนี้เนี่ย
และเจือไอ้ใจใต้ไอ้ใจใต้นี่เขาว่าตัวเดียวมาปอกมามาใส่ใหม่เลยเป็นนั้นเอ่อเดี๋ยวนี้คือเสียงลั่งมาถึงเดียวเนาะมา
ชื่อเสียง คือตั้งหลายหูจักไอ้ใจไตเป็นอันกุนเฮ็ดประสังเป็นผู้
อ่า
เออ
ไหนเป็นคนที่ไหนเมืองไหนอ่า
ใจใจเห็นอันเพยินนี่อาลาเตะและต่อมาเนาะที่สุดมาเฮาอู่กันก็มากายเนาะ
อืม
เพราะว่ากำมันก็หลายเอ่ออันอิวอีอู่กันแถงยังมีแถงละหลายและเดี๋ยวนี้เฮาเซ็นเซาที่นี่
แอวบ้านต้องเมือง